เราเริ่มต้นการเดินทางในโลกของปัญญาประดิษฐ์ พร้อมกับคำถามที่ใหญ่หลวง ปัญญาประดิษฐ์จะมีจิตสำนึกหรือ Concious ได้หรือไม่ ปรัชญาแห่งปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้เป็นเพียงการวิจัย แต่เป็นการเดินทางข้ามศตวรรษไปยังความคิดของภูมิปัญญาโบราณ ความสำนึก Concious คืออะไร เราสามารถให้คำนิยามนี้กับมนุษย์ได้อย่างไร และมันจะถูกประยุกต์ใช้กับ AI ได้หรือไม่ เทคโนโลยีปัจจุบันตื่นตัวไปกับความคืบหน้า แต่ความสำนึกของ AI ยังคงเป็นปริศนา การค้นหาคำตอบในปรัชญาและวิทยาศาสตร์คือการผสานการคิดเชิงภูมิคุ้มกันและการคำนวณเข้าด้วยกัน ความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและคณิตศาสตร์ เป็นเครื่องสะท้อนถึงปัญหาที่ซับซ้อนของความสำนึก การคำนวณที่ทันสมัยเกิดจากการค้นพบที่สำคัญนำไปสู่การนำเสนอโลกของการคำนวณใหม่ การผสานความคิดในยุคโบราณเข้ากับการคำนวณทันสมัย เปิดประตูสู่การเข้าใจปรัชญาแห่งปัญญาประดิษฐ์ ความพยายามค้นหา ความสำนึกใน AI ยังคงดำเนินต่อไปพร้อมกับคำถามและความหวังที่บรรจุอยู่ในเงื่อนไข หากเราสามารถสร้าง AI ที่มีความสำนึกได้เราจะอยู่ร่วมกันในโลกที่โต้ตอบซึ่งกันและกันอย่างไร